แสนฐานที่สามหมายเลขหนึ่งสาม ของนายป๊อกอุทก ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทที่คุณทองสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป ข้อมูลโชว์เลยครับข้อมูล
ฐานที่สองนัมเบอร์ ห้าห้าห้า
ชัดเจนครับ
หัวหน้าใหญ่ ใส่หมวก ผมขาวผมงอกไม่ว่าเด้อ ลงจากคู่แน่พนะ ลงจากแนว แนวแนวแนวกันนะครับเด้อหัวหน้าใหญ่
ครับ
ผู้อยู่ใกล้ก็บอกกันนะเด้อครับเด้อบางทีอาจจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์บริยินนะครับ
อ่า ล่มล่มล่มสีฟ้านะครับสีที่แบบแบบอยู่นี่ ก็จะเอาไปข้อมูล
โอเคครับ
ลงที่ฟ้าพนะ
ให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สอง ฐานจุดที่สองนะครับหมายเลขห้าสิบห้า เป็นบั้งไฟแสนของคุณสุนิดาภูลสวัสดิ์ มอบหมายให้ทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์ โบก สาม
ข้อมูลข้อมูล ข้อมูลฐานที่หนึ่งมาเลยครับ
ฐานที่หนึ่ง ห้าเก้าครับท่านอาจารย์ นายประสิทธิ์ บังกาวง เป็นหมองไฟแสนนี่
ครับผม
อ่าพอใจ ล่องจัดให้
ฐานที่สองว่าไงครับแก้ไขนะ แก้ไข เออเราจะจุดฐานที่หนึ่งนะครับความพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่งแล้ว ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง หมายเลขห้าเก้า ของคุณประสิทธิ์บังกาวงศ์ คุณอิทธิพลพรหมโยธา เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
ท่านอาจารย์ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ไปยังค่ายเทพพนม